สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัว 11 ที่นั่งมาฝาก 1 คันนะครับ สวยๆเลยครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2007 เกียร์ออโต้เครื่องดีเซลนะครับ กับ Sangyong Stavic นะครับ คันนี้นะครับ เรียกว่าเจ้าหนูยักษ์นะครับ ใครที่สนใจและกำลังหารถครอบครัวนะครับ เข้าใจรุ่นนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับ 129,000 บาทนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ รถสวยใหญ่มากๆนะครับ คันนี้เป็น 11 ที่นั่งนะครับ ขอย้ำเป็น MPV นะครับ รถโดยรวมได้สวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน จัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครเข้าใจสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ 129,000 บาทนะครับ ค่ายเกาหลีนะครับ รถเกาหลี โดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ หลายคนสนใจก็มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ใหญ่มากๆนะครับ ฉายาเขาคือเจ้าหนูยักษ์นะครับ ใครที่สนใจนะครับกับเจ้าหนูยักษ์ตัวนี้นะครับ ใหญ่ครับนั่งสบายภายในสวยนะครับ มีสลูปมานะครับ แล้วก็ภายในงามๆนะครับ เป็นที่นั่ง 4 แถวนะครับ แอร์เย็นทั่วถึงนะครับ แถว 1 แถว 2 แถว 3 นี่นั่งสบายนะครับ แถวหลังอาจจะไว้เก็บของหรือน้องๆหนูๆนั่งนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็น 11 ที่นั่งนะครับ แถว 1 แถว 2 แถว 3 นะครับ แถว 4 ก็ชมเช็คพิจารณานะครับ นี่คือแถวที่ 1 นะครับ ก็มี 2 ที่นั่งนะครับ มาชมดูได้เช็คดูได้ทดลองขับนะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ นี่คือแถวที่ 2 นะครับ นี่ครับ แล้วก็พับเข้าไปก็จะมีแถวที่ 3 นะครับ โดยรวม S11 ที่นั่งถ้านั่งสัก 7 คน 8 คนนี่ถือว่ากำลังดีนะครับ นี่คือแถวที่ 3 ครับ มีเบาะตรงกลางด้วยนะครับ แล้วก็มีแถวที่ 4 นะครับ แถวที่ 4 นี่อาจจะ ไว้เก็บของหรือให้น้องๆหนูๆก็ได้ครับ แต่โดยรวมพับเก็บของจะง่ายเลยครับ เน้นเดินทางหลายคนสบายนะครับ ข้างบนก็ยังมีที่ใส่กระเป๋าวางของได้นะครับสำหรับข้างบนหลังคานะครับ โดยรวมก็สวยครับกับราคาและสภาพเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจนะครับ คนที่เข้าใจนะครับกับ Sangyong Stavic เครื่อง 2007 ดีเซลโรงงานนะครับ มาจากโรงงานเลยครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆ ไมล์ประมาณ 183,000 กิโลเมตรนะครับ เช็คดูแลดีครับ ใครที่สนใจนะครับ เนี่ยได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับ โอ้โห ฉะนั้นใครที่ มีความรู้หรือมีความสนใจนะครับนำไปใช้งานได้เลยครับ ส่วนอะไหล่และการซ่อมบำรุงดูแลอู่มีครับ แต่มีน้อย ถ้าเราเข้าไปศึกษานะครับในกลุ่มของเขานะครับกับซันยองนะครับ ก็จะได้ข้อมูลอู่นะกรุงเทพมีหลายอู่ครับ อะไหล่ก็อาจจะหายากแต่หาได้ครับ ก็ตามเชียงกงมีครับ ก็ถ้าท่านเข้าใจนะครับกับราคาและสภาพแบบนี้ลองพิจารณาว่าไหวและชอบหรือไม่ ถ้าใครถูกทางนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนั่งสบายมากๆนะครับ กับรถครอบครัว 11 ที่นั่งจะไม่ค่อยมีนะครับ น้อยๆนานๆจะได้เจอ 11 ที่นั่งแบบนี้นะครับ ตีว่าเป็น 9 ที่นั่งก็ยังคุ้มครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ เป็นดีเซลนะครับ ดีเซลออโต้ ดีเซลจากโรงงาน สภาพมาจากโรงงานก็แบบนี้ครับ นะครับ ด้านบนจะมีที่ใส่ของนะครับ มี rack อยู่นะครับ rack หลังคาให้นะครับ แบบนั้นน่ะ ก็นั่งข้างในก็ได้ ใส่ของข้างบนก็ได้ โอ้โห สภาพนี้พิจารณาดูครับ